แต่งไทยทองคำสวัสดีพี่น้องค่ะ แต่งไทยทองคำสวัสดีพี่น้องค่ะ ห้องในวงการไปนานๆช่วยเป็นแรงใจแต่งไทยทองคำสวัสดีพี่น้องกับใจ หนึ่งวอนไหวศรัทธาทั่วไทยเชียร์ไว้กี่คนจากเมืองดอกบัวไก่เสียงเลี้ยงตัวหัวใจคงมันพอเวียรพลชัยชาจะเป็นอาจารย์สาวเมืองอุบลแต่งไทยให้ทองคำฝากเสียงลำแพนตอบแทนทุกคนก็ทุกแห่งหนนาหันทุกคน ช่วยเป็นแรงใจ เชิญ โอ้ยนอนายนอนายสัตว์ไทยถ้าไทยสวยเช่นเดิมแม่สัตว์ไทยสวยเช่นเดิมพอก้าวไปต่ออนาคตข้างหน้า ข้างหน้าสักวันต้องเป็นจริงบ่หยุดนิ่งมงโซทางสิใจทวินดังลำไปลำมองเอาไว้ฝากลูกให้จากคนเด้อยาฝากลูกให้จากคนเด้อยาอยากเป็นดาวบนฟ้าเจิดจ้าส่องแสงหันน้ำใจแฟนคงบ่แห้งแล้งบ่แรงไอ้สาวใจไทยเด้อให้ต้องคำจือเจ้าบ่ว่า สายอ่อนสายแข็งเจ้าให้แสดงลูกมาไวๆจังหวะมันเราใจจะให้ตามใจทุกคนสายย่อสายเมาลูกเป็นเจ้ากับสาวเมืองอุบลหน้าหันยาวกันจนอย่าไปสน คำคนเนียนเนื้อทาง เชิญลูกป้ามาเด่นมาหอนเชิญลูกป้าลามาเด่นมาหอนชวนกันลุกขึ้นฟ้าลายย้อนท่าแนวเข่งสะแนวลูกยาวน้ำกันเข่งสะแนวลูกยาวน้ำกันเอาให้มันสุดๆไปเลย
เมื่อไหร่ที่คุณอยู่เหนือขีดจำกัดของความเร็วแรงคุณจะโฟกัสความเป็นไปได้ในชีวิตได้มากกว่าเดิม ยิ่งกว่าความเร็ว
เจ้าภาพใจดีบอกให้ทันทีรับรองอวยพรได้ฟังแน่นอน
มากกว่าความแรง เพราะตัวจริงมีหนึ่งเดียว AIS 5G
ฝากตอนปู่ย่าตายายแฟนคลับ FC ขอบคุณนี่ลีทุกกำลังใจมอบ เพลงมันๆไปไว้จากสาวไทย
The Next Real ผู้นำหลักสูตรสำหรับนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ตัวจริง
พร
หลักสูตรเดียวที่รวบรวมผู้บริหารตัวจริงเสียงจริง
งามเด้อจ้า
ของวงการอสังหาริมทรัพย์ที่จะมาถ่ายทอดความรู้
สาธาท่านซอยสู้อยู่สองสาธาท่านละซอยสู้อยู่ส่งเชียร์ให้ดังกงกงหลักดังดังดังเขา
แบ่งปันประสบการณ์เพื่อให้นักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์รุ่นใหม่ ใช้เป็นแบบอย่างในการเรียนรู้ ก้าวพ้นจากความผิดพลาด มุ่งหน้าสู่ความสำเร็จ รู้เท่าทันและเข้าใจการเปลี่ยนแปลง เห็นโอกาสใหม่ๆ ของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ผู้เรียนจะได้เข้าร่วม Real Estate Ecosystem ของวงการนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์จากทุกภูมิภาคทั่วประเทศ มีการแบ่งปันประสบการณ์ สร้างเครือข่ายสังคมของผู้เรียน และการต่อยอดทางธุรกิจ เพื่อช่วยส่งเสริมต่อยอดความสำเร็จ ซึ่งกันและกันมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายนักพัฒนาอสังหา
โง่ในสายตาเธอ กะฮู้อยู่เด้อว่าเธอนอกใจ ฮู้เบิดว่าเจ้ามีภัยแกล้งโง่ยื้อใจ บ่ให้เจ้าลา เฮ็ดดีนำสู่อย่างส่วนนำสู่อย่างยังมีน้ำตา อย่าหาทำแบบนี้เด้อลาแพงปานหน่วยตาเจ้ายังนอกใจ เมื่อเจ้าสิไป กับพ่อเข้าใจเหตุผลอยู่ลาได้ข่าว